สวัสดีครับวันนี้มาช็อปกันที่โกดังพัชริน สินค้ามือสองจากญี่ปุ่น ที่ภูเก็ตครับ อยู่ติดถนนนะครับถนนใหญ่ไปกระทู้ ครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับ ไปดูข้างในกันครับ ขายเป็นกิโล สามกิโลร้อยครับ
บ้าไม่ใช่จะไปเที่ยวเชียงใหม่
เยอะแยะหมด เสื้อผ้ากองพะเนินเลย สามกิโลร้อย
เสื้อเชิ้ตที่เราไม่ค่อยได้ซื้อใส่เวลาไปงาน นี่สวยไหม
โอ้โอ้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว พาชมบรรยากาศสินค้าครับ อลังการงานสร้างเลยเป็นกอง สูงพะเนินเทินทึก
คนดึงไปดึงมาขาด
เดินเหยียบบนได้เลยครับ ลูกค้ากำลังเลือกอยู่
ถึงไอ้น้ำทองเลย โอ้ยเพลงนี่ถ้าแบบนี้ใส่ไม่ได้ก็ช้าแล้ว